คือถ้าพอๆกันก็เป็นเพื่อนใช่ไหม ถ้าบริสุทธิ์พอๆกัน ปัญญาพอๆกัน มีความกรุณาพอๆกันก็อยู่ในระดับเพื่อนในระดับสหาย แต่ถ้าเหนือกว่าเรามากๆเลยนะ บริสุทธิ์มากกว่าเรา ปัญญามากกว่าอย่างเงี้ย กรุณาก็มากกว่า ไอ้อย่างนี้เป็นเพื่อนไม่ได้ละ ต้องเป็นครูนะ ต้องมีครูอย่างเงี้ย หาให้เจอ แล้วจะเอาดีได้ นี่ เหมือนกับ ท่านนี้ท่านบันทึกมีบันทึกในพระไตรปิฎกนะ เหมือนพระสารีบุตร ท่านก็แสวงหาครูนะ ท่านแสวงหาครู ตอนแรกก็ไป เป็นลูกศิษย์ของสัญชัยปริพาชก สัญชัยปริพาชกก็ เป็นนักบวชนะลัทธิหนึ่ง มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย พระสารีบุตรก็ไปขอเป็นลูกศิษย์ แล้วก็ เรียนรู้ ความรู้ของครูสัญชัย เรียนไม่นานนะก็จบอะ แป๊บเดียวจบ พอจบพระสารีบุตรก็ถาม คือก่อนบวชนี่ท่านชื่ออุปติสสะนะ แล้วก็มีสหายคู่ใจ ชื่อโกกาลิตะ แต่พอบวชแล้ว ท่าน ถูก ผู้คนมักจะเรียกท่านว่าสารีบุตร
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม